สวัสดีครับเพื่อนๆ ชมพระหลากหลายแม่พิมพ์เก่าๆนะครับ องค์นี้จะเป็นพระผงนะครับหลวงปู่ยิ้ม พิมพ์สังกระจายนะครับ หรือพิมพ์พุงป่องนะครับ วัดหนองบัว ครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ความเก่านะครับชัดเจน ครับ ตรงนี้ก็จะไกลหน่อยนะครับ นางพญาครับพิษณุโลก เนื้อเขียวนะครับ แล้วก็ กรุงเทพมหานครนะครับ สังกระจายวัดเงินคลองเตยนะครับพิมพ์มีหูนะครับเห็นคราบฟองเต้าหู้ไหมครับเพื่อนๆ พุงป่องนะครับนั่ง ขัดสมาธิบนฐานบัวนะครับ สองชั้นนะครับ ความเก่านะครับทำการเวลา ครับ องค์ที่สี่ พระขุนแผนนะครับใบพุทรา ครับ ความเก่านะครับ นะครับ นำมาให้ชมนะครับ แล้วก็ ผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่ม พิมพ์ครู่ครับยังไม่ได้ตัด นะครับ ความเก่า แล้วก็พระอู่ทอง ออกศึกนะครับ รุ่นแจกทหาร นะครับ ไปเวียดนามนะครับ ความสวยงาม นะครับ พระอู่ทองออกศึก แล้วก็ พระขุนแผนพายคู่นะครับ วัดบ้านกลาง ปางนี้จะเป็น ปางมารวิชัยนะครับ ปางมารวิชัย ปางมารวิชัย ตรงนี้ก็กุบ้านกลางนะครับ พายคู่สองพิมพ์นะครับ องค์ซ้ายจะเป็น พิมพ์สมาธินะครับ องค์ขวานะครับจะเป็น ปางมารวิชัยนะครับ นั่งอยู่ใต้ซุ้ม นะครับ ใต้ซุ้ม นะครับความสวยงามนะครับซุ้มขอบแก้วนะครับซุ้มเรือนแก้วนะครับ ซุ้มเรือนแก้วสวย